ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ชี้ชะตาสี่ราศี ดวงมือทอง หยิบโดนรางวัลที่หนึ่ง กลายเป็นเศรษฐีใหม่ไม่รู้ตัว จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกุม ช่วงนี้ดวงจังหวะทอง ไม่ว่าหยิบจับทำการค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทองไปหมด คุณจะมีโอกาสที่จะรวยได้ดังปรารถนา ช่วงนี้เป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว ดวงของคุณเริ่มจะดี จากนี้ไปจะดีมาก ดวงรวย หากใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ จะพลิกชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ หากช่วงนี้ใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายออนไลน์ จะไปได้ไกล ดวงดี ดวงเฮง สอง ชาวราศีธนู หากมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ลุยให้สุด เพราะคุณกำลังจะประสบความสำเร็จ ดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากนี้ดวงเปลี่ยน ดวงโคจรไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชะตาเจิดจรัส ที่ผ่านมาเหนื่อยกายเหนื่อยใจ แต่หลังจากนี้จะหายเหนื่อยแล้ว คุณจะไม่เหมือนเดิม การงาน การเงิน จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น คิดหวังสิ่งใด เป็นเงินเป็นทองไปหมด เศรษฐีใหม่ อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม สาม ชาวราศีพฤษภ ดวงดีในเรื่องของการงาน จะประสบความสำเร็จ รุ่งโรจน์ รุ่งเรือง ได้ขยับขยายธุรกิจต่างๆ สิ่งที่ค้างไว้ หรือที่เคยทำ กลับมาขายได้ แถมจะมีการเงินที่สมหวังดังปรารถนา ความรักก็ดี มีความสุขกายสบายใจขึ้น ดวงการเงินโดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มมากยิ่งขึ้น ยิ่งใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ เศรษฐีหน้าใหม่ อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ยิ่งทำบุญทำทานกับคนที่ยากไร้ หรืออาจจะเป็นเด็กกำพร้า จะเกิดผลดี หลังจากนี้จะได้หยิบจับเงินก้อนโต สุดท้ายนี้ ชาวราศีกัน ดวงชะตาฟ้าเปลี่ยน ช่วงนี้มีโอกาสรวยดังปรารถนา คุณจะมีฐานะทางการงานที่มั่นคงขึ้น ยอดขายถล่มทลาย จะมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีใหม่ แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว หากคุณยิ่งขยันอดทน และทำมาหากิน หลังจากนี้จะมีเงินแสนเงินล้านได้โดยง่าย ช่วงนี้การเงินของคุณจะสะพัดมากกว่าช่วงที่ผ่านมา หากใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ เรียกได้ว่าดวงพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เศรษฐีหน้าใหม่อาจจะเป็นคุณในไม่ช้านี้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ